ดร.นิวแฉวีรบุรุษที่ปิยบุตรคลั่งไคล้นั้นขึ้นชื่อเรื่องเผด็จการกิโยตินผู้สร้างยุคมืดในฝรั่งเศสด้านนายแพทย์วรงค์ไล่ปิยบุตรกลับไปศึกษาโรแบสปีแยร์คือจอมเผด็จการสุดโหดปลิดชีวิตทุกคนที่ระแวง จากกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ล้มเจ้าของฝรั่งเศสและได้หยิบยกขึ้นมากระทบชิ่งระบอบปกครองของประเทศไทยอยู่บ่อยครั้งและได้มีการหยิบยกสุนทรพจน์ของมักซิมิเลียง โรแบสปีแยร์นักการเมืองฝรั่งเศสที่มีบทบาทที่สุดในช่วงการปฏิวัติล้มล้างพระเจ้าหลุยที่สิบหก ซึ่งก่อนหน้านี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานยุทธศาสตร์กลุ่มไทยภักดีได้โพสต์ FACEBOOK ถึงประเด็นดังกล่าวว่านายปิยบุตรได้ยกสุนทรพจน์โรแบสปีแยร์ไม่เห็นด้วยกับพระราชอำนาจของกษัตริย์ในการยับยั้งกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบจากสภาโดยพิมพ์ข้อความบางตอนนั้นความจริงต้องให้ปิยบุตรอธิบายปรากฏการณ์กราบสถานแผ่นดินที่คนเพียงคนเดียวทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงทั้งพรรคเสียดายที่ปิยบุตรไม่เล่าต่อว่าโรแบสปีแยร์ก็กลืนน้ำลายตนเองเพราะปกติแล้วเขาคัดค้านโทษประหารชีวิตแต่เป็นผู้เสนอประหารชีวิตพระเจ้าหลุยที่สิบหกด้วยเหตุผลข้างๆขู่ๆแม้เขาจะมีอุดมการณ์ความเสมอภาคแต่ท้ายที่สุดเขาก็กลายเป็นจอมเผด็จการเป็นเจ้าของตำนานสมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัวฆ่าทุกคนที่เขาหวาดระแวง ในบั้นปลายชีวิตแม้ตนเองจะพยายามฆ่าตัวตายแต่ก็ถูกนำไปตัดศีรษะด้วยกิโยตินสิ่งที่อยากจะบอกคือคนที่นายปิยบุตรยกย่องก็คือจอมเผด็จการที่เลวร้ายคนหนึ่งแต่เขาเอามาพูดไม่หมดทางนี้นายแพทย์วรงค์ยังยืนยันอีกว่าตราบใดที่คนฝรั่งเศสกินขนมปังกับเนยเรียกอยู่กับไอไม่เคารพผู้ใหญ่คนไทยกินน้ำพริกปลาทูเรียกลุงป้าน้าอามีความเคารพผู้ใหญ่เราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทั้งหมดแต่เราสามารถทำให้ประชาชนปลอดโควิดมีความสุขมากกว่าฝรั่งเศสถ้าอยู่เมืองไทยไม่มีความสุขจะไปอยู่ฝรั่งเศสกับภรรยาก็ไม่มีใครว่า ล่าสุดดร.ศุภณัฐอภิญญาหรือดร.นิวก็ได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวด้วยเช่นกันว่าคนดีของปิยบุตรคือคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเผด็จการกิโยตินผู้สร้างยุคมืดหรือยุคสมัยแห่งความน่าสะพรึงกลัวบนแผ่นดินฝรั่งเศสคนดีของปิยบุตรคือคนที่เป็นประธานของหน่วยปราบปรามคนเห็นต่างภายใต้ชื่อว่าคณะกรรมการความปลอดภัยสาธารณะคนดีของปิยบุตรคือคนที่ไม่เพียงแค่ล้มเจ้าแต่ล้มทุกคนที่เป็นภัยกับตัวเขาเองแม้แต่ประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากก็ยังถูกเขาใช้กิโยตินตัดหัวคนดีของปิยบุตรคือคนที่เป็นต้นแบบของการใช้นิติสงครามเป็นว่าเล่นในเวลาเพียงไม่ถึงปีมีคนถูกจับกว่า สามแสน รายเป็นจำนวนอย่างน้อยหมื่นคนที่ตายในคุกโดนประหารชีวิตด้วยกิโยตินมากกว่า หมื่นเจ็ดพัน คน คนดีของปิยบุตรคือคนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยกิโยตินเสียเอง โดยไม่ผ่านการไต่สวนตามกระบวนการยุติธรรม เหมือนกับเขาที่เคยพิพากษาประชาชนนับหมื่นคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย